OKyouLIKEs.
สวัสดีครับ เดือนสิงหาคมนี้ก็เป็นเดือนแห่งวันแม่นะครับ และวันนี้ OKyouLIKEs ก็มีกิจกรรมดีๆ มาให้ร่วมสนุกกันอีกแล้วเป็นครั้งที่สองนะครับ และของรางวัลนั้น โอ้โห ก็สุดยอดเจ๋งๆทั้งนั้นเลย อย่างเช่นนี่นะครับ คีย์บอร์ด โอ้โห ไฟแบบเรืองแสง Amazing จริงๆอ่า แล้วก็ยังมีนี่นะครับจอยสติ๊กและก็นี่เลย เสื้อยืด I love OKyouLIKEs นะครับนี่สกรีนไปเลย I love OKyouLIKEs นะครับ ใส่แล้วโอ้โห เท่จริงๆอ่ะอยากได้แล้วล่ะสิ ซึ่งกิจกรรมที่จะให้ร่วมสนุกกันนะครับ ก็ต้องเป็นอะไรที่เกี่ยวกับวันแม่แน่นอนเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับ ว่าต้องทำอย่างไรกันบ้าง ถึงจะได้ของรางวัลเหล่านี้นะครับ ไปชมกันเลย
ขอเชิญท่านผู้ชมทุกท่านร่วมสนุกกับกิจกรรม OKyouLIKEs ครั้งที่ สอง กับกิจกรรมวันแม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพียงคุณโพสต์รูปคู่กับคุณแม่หรือคนที่คุณรัก พร้อมกับใส่โมเมนต์โดนใจลุ้นรับของรางวัลสุดเจ๋งอย่าง รางวัลที่ หนึ่ง คีย์บอร์ดยี่ห้อ Neolution รุ่น Rhythm จากร้านไอเดียดี ที่สามารถปรับไฟได้หลากสี พร้อม Music Light Function ที่ปรับเปลี่ยนสีไฟได้ตามจังหวะเพลงจำนวน หนึ่ง รางวัล รางวัลที่ สอง จอยสติ๊กยี่ห้อ ZDn รุ่นล่าสุดจากร้านไอเดียดีอีกเช่นกัน ที่ใช้กับเครื่อง พี ซี และยังสามารถต่อเล่นบนมือถือระบบ Android ได้อีกด้วยจำนวน สอง รางวัล รางวัลที่ สาม เสื้อยืด I love OKyouLIKEs ที่ใส่แล้วคุณจะดูหล่อสวยเท่ที่สุดในโลกเลย จากร้าน Couple Lover ผู้จัดจำหน่ายเสื้อยืดทั้งปลีกและส่งในราคาถูกคุณภาพเยี่ยม พร้อมส่งทั่วประเทศจำนวน สาม รางวัล ซึ่งกติกานั้นก็ง่ายๆนะครับ เพียงแค่คุณ หนึ่ง เข้าไปที่ Facebook Fanpage ของ OKyouLIKEs สอง กดถูกใจ แต่ถ้าใครที่เคยเข้ามากดแล้วก็ไม่ต้องกดนะจ๊ะ สาม โพสต์รูปคุณกับคุณแม่ที่มีข้อความโมเมนต์ที่คิดว่าโดนใจที่สุด หรือหากบางท่านที่คุณแม่อาจจะไม่ได้อยู่ด้วย ก็สามารถโพสต์รูปคุณกับคนที่คุณรัก ที่คิดว่าเป็นแม่ทุนหัวของคุณได้เช่นกัน สี่ ในช่องข้อความให้ใส่ แฮชแท็ก OKyouLIKEs underscore รักแม่ แล้วก็กดโพสต์ได้เลยจ้า แค่นี้ถือเป็นอันเสร็จเรียบร้อย ซึ่งคุณสามารถร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จนถึงหมดเขตวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ และผมจะประกาศผลในวันเสาร์ที่ สาม กันยายน ก็คอยติดตามกันนะจ๊ะ
ซึ่งของรางวัลสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ก็มีด้วยกันทั้งหมด หก รางวัล นั่นก็คือรางวัลที่ หนึ่ง คีย์บอร์ดนะครับ หนึ่ง อัน รางวัลที่สองนะครับ จอยสติ๊ก มี สอง อันนะครับ แล้วก็รางวัลที่ สาม เสื้อยืด มีทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ก็คิดว่าคงจะไม่ยากเกินไปนะสำหรับการร่วมสนุกในครั้งนี้นะครับ ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะชิลๆสนุกสนานนะครับ แต่ถ้าใครที่ใจร้อนคิดว่าโอ้โหพี่คนส่งเป็นร้อยเป็นพันของรางวัลมีแค่นี้แล้วมันจะได้ได้ยังไง ถ้าใจร้อนก็ไปหาดูชมกันได้นะครับ ที่ร้าน ไอเดียดี นะครับ ที่เป็นสปอนเซอร์นะครับที่นี่ให้คีย์บอร์ดแล้วก็จอยสติ๊กนี่มานะครับรับรองว่าของดีราคาถูกทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจอย Xbox จอยนั่นนี่โอ้โหให้เลือกกันเพียบเลยนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับ สปอนเซอร์อีกรายหนึ่งนั่นก็คือ Couple Lover นะครับ ก็ขายส่งเสื้อยืดนะ ฟุตบอลนะฟุตบอลอะไรแบบเนี้ย ขายส่งขายปลีกหมดเลยนะครับ จะรับไปขายหรือว่าอะไร มีแบบเองสั่งเองเขาก็ทำส่งหมดทั่วประเทศเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณด้วย และท้ายสุดนี้ก็ขอให้มีความสุขกันในวันแม่นี้นะครับ ก็ยังไงก็ขออวยพรให้ได้รางวัลกันทุกคนเลยนะ <laughs> ถ้าใครไม่ได้ก็ไปซื้อเอาเองละกัน วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ